จะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทั้งช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่ได้เดินทางมาที่ วัดอมุจลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อมุจลินจ้ะพี่น้อง เรามาตามหาแนวทางมองได้ดีมองได้แม่นมองได้เพิ่นว่าแม่นแม่นเฮามาไปพี่น้อง จ้ะ วันนี้ไปพี่น้องมาเข้าไปเบิ่งนำกันเข้าไปฟังนำกันเจ๊ตู่เพิ่งจะมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะบ่สามารถที่สิอธิบายให้พี่น้องฟังได้เพราะว่าเจ๊ตู่เพิ่งจะเดินทางมาครั้งแรกได้ยินข่าวว่าแนวทางเพิ่นปังว่าซั่นก็เลยสิมาพาพี่น้อง เอฟ ซี เอาแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะไปค่ะพี่น้องคะ
วันนี้สิออกตัวหน้าหรือตัวหลังก็ว่ากันไปครับ
งวดที่ผ่านมาสามตัวตรงๆเล่นบ่พศ
เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ โอ้ยสามตัวแตกครับ
ปาดพี่น้อง
อืมเจ้าเบิงเจ้าเบิง
อืมบัดนี้งวดนี้เพิ่นสิต่องวดให้เฮาติบัดที่นี่
ครับครับครับไปไปเบิงไปฟังเฮา
โอ้ ไปไปไปพี่น้องคัน
งวดวันที่สิบหกก่อนวันที่สิบหกงวดที่แล้วนี่ ให้ญาติโยมอยู่นี่จับ จับลูกปิงปอง นั่นอยู่ อยู่บาททองคำ
โอ้ได้ซื้อนี่
ครับ
อืม บัดนี้ เอ้แม่ยุ่น แม่ยุ่นกับเป็น ไอ้ ผู้ใดอีกผู้หนึ่ง กับแม่เหลี่ยมสองคน นี่นี่
ครับ
วงไว้เด้อ
ขึ้นได้ตั้ง
แม่ยุ่น
โอ้นี่คือสถิติงวดที่ผ่าน
สถิติงวดที่ผ่านมานี่
ที่เขาแมันบ่ค่ะ
แล้วที่เข่ามานี่นี่คือนี่หกแปดสองมันเข่าแปดสองกันบ่ล่ะนี่นี่พวกเข่าตรง นี่แปดสองนี่สองคน แม่ยุ่นกับแม่เหลี่ยมเข่าสองคนในแปดสองนี่ เพื่อได้สี่แปดสองอันนี้ผู้นี้หกแปดสอง
ครับ
นี่มันเข่าตรงๆเลยบ่ บัดนี้มันเข่าซับบัดนี้เข่าซับมีผู้นี้บัดนี้ นี่มันเจ็ดหกบ่หกเจ็ดนะ มันเจ็ดหกได้หนึ่งเนาะ
แม่น
นี่เจ็ดหกนี่มีหนึ่ง สองคน สามคน แล้วก็สี่คนนี่สองแปดกับเขาที่เด่นบ่น่ะแปดสอง
ครับ
ห้าคน เท่ากับว่าสิบสี่เออสิบสองคนนั่น สิบสองคนเขาอยู่เจ็ดคนน่ะ ที่เสียงโชค
คือจับได้เลขตัว
แมน
ตัวแปดสองนี่ได้จักคน
ได้สองคน
สองคน
นี่แม่ยุ่น
ครับ
แล้วก็แม่เหลี่ยมสองคนแปดสอง
แล้วบานนี้ตัวหกเจ็ดได้จักคนครับ
หกเจ็ดนี่ห้าคน
ห้าคน
เออห้าคนหนึ่งสอง
ครับ
สามสี่อีกผู้หนึ่งอยู่ตัวนี้นี่เด้
อ้าวคือบ่ไป
สองหนึ่ง สอง สาม สี่เออสี่คนสี่คน เป็นหกคนที่เขา
ครับ
จากสิบสองคน แม่นั่งที่มันจับอยู่นี่ได้ยังยังได้เลยยังถึกเลย
อืม
ตอนนั้นบ่ได้ไปซื้อเนี่ยนี่โอ้นี่นี่ปัญหาคนเรียนนี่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 
ครับ
แม่นั่งที่แปดสองมันนี่
อืม
แม่นั่งไอ้พรพลินเฮาเนี่ย
ครับ
เนี่ยเราจับได้แปดหกสองมานึงน่ะ
ครับ
มันออกแปดสองอะเด้
ครับ
มันต้องไขว้กันอยู่แล้วมันต้องประตูอยู่แล้ว
มันออกเจ็ดแปดสอง
เออแม่น นี่แม่นั่งเราจับถือแต่ว่าเราบ่เราบ่สนใจเนี่ย
ครับ
เนี่ย มันเขากันนี่
เอาบาดนี้เข้าใจแล้วงวดที่ผ่านมา
เนี่ยนะเคยผ่านมาเนาะ
ต่อไป
ก็คือเขาเจ็ดคนนะ
พระอาจารย์มีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากบ่ครับงวดนี้
แต่สิบสอง เออบัดนี้นี่สิทธิไม่วันนี้อันนี้เขาจะจับไม้เมื่อนั้นไปพ่อไอ้ญาติโยมอยู่สว่างแดนดิน เขาจะมาจับสิบสามคน เห็นอยู่สิบสามคน
สิบสาม
อืมสิบสามคน กันมันมากราบหลวงปู่พี่บุญเขาก็เล่น ส่วนเขาจะมา ส่วนเขาจะมาจับนะ
ครับ
เห็นมันจับมาเสียงโศกมันเขาจะว่าอยากหาเงินเนี่ยสร้างกุฏิให้หลวงพ่ออยู่บ้าน อยู่สว่าง มาก็เลยมา ที่มันตรงกัน มันจะตรงกันเนี่ยโยมให้มึงตัวนี้เด้อมึงตัวนี้ใส่กันนี่ ตัวนี้แปดสองกันบ่ตัวนี้แปดสองมันออกตัวนี้เด้นี่ที่มันคือกันมีสองตัว
ครับ
นี่แม่ครูนี่นี่ บัดนี้ตัวมันคือกันเนี่ยมันมียุ่นเนี่ย ตัวนี้ก็คือ มันไม่ตรงกันเจ็ดหนึ่งศูนย์ กับศูนย์หนึ่งเจ็ด นี่ตัวเดียวกันเลยนี่ นี่ละให้เน้นตัวนี้ละนี่
ครับ
เออ
สิบสามคน
สิบสามคน
พระเจ้าจับทุกคน
แม่น
บาดนี้มีตัวใดเข้ามาหลาย กว่าหมู่บาดนี้จับได้เจ็ดหนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่
เออ
มีจักคน
มีสองคน เลขตัวเดียวกันเลยดิมันสับกันซื่อๆนี่
ครับ ครับ
แล้วมันมันมันเข้ากันกับตัวนี้ตัวตัวตัวล็อกล็อกแรกที่มันแปดสองแปดสองมันออกนะสิบสิบสิบสองคนนี่ สิบสองคนนี่แปดสองมันตรงกัน
ครับ
อันนี้มันมาตรงกันกับเลขตัวนี้บัดนี้สิบสามคนนี่มันมาตรงกันตัวนี้เนี่ยนี่ นี่
ครับ เอาเขียนตัวแดงจึ้งครึ่งนะครับ
เออเนี่ย
เขียนย้ำซ้ำ
เขียนย้ำ
ย่ำย่ำย่ำเออ
ย้ำอีกเนาะ
เออนั่นล่ะ
นั่นแหละย่ำนั่นนั่น อืม
เป็นเลขตัวเดียวกันแต่จับคนละหม่อง
เออเลขตัวเดียวกันแมน
ครับ
เราก็ต้องมองคนละคนจับดิ
ครับ
คนละคนจับ
อันนี้เลขตรงกัน
เออ อุ้ยอุ้ย
คือสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวล
แม่นนี่แหละ
มีเลขแค่สองคู่เท่านี้
มีเลขสองคู่ตัวตัวเดียวกันแล้วก็สามเจ็ดสาม เจ็ดสาม เนี่ยเจ็ดสามก็ตรงกัน
เจ็ดสาม
เนี่ยเจ็ดสามตรงกัน
ให้หลวงพี่ยกยกไปเขียนอันนั่นให้นะจ๊ะ
พี่มาเขียนไว้น้ำหมูสามตัวนี่
ใช่พี่เนาะเจ็ดสามพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม เฮาเบิ่งเอาตัวมันตรงกันเอา
ครับ
ที่จะเรียนเพราะว่าบางหนึ่งมันมันตรงกันแปดสองมันออกแปดสองแหม
ครับ
เนี่ยกับเจ็ดหกนี่ตัวเจ็ดหกนี่บ่นี่
ครับ
นี่มันตรงกัน เฮาก็แสงสีเอาแล้ว ตัวใดเบิ่งเฮาเบิ่งตัวมันตรงกันเอาญาติโยมนี่ จังว่าปู๊มันออกครับออกแน่แม่แม่ประมาณซ่อน สิบสองคนถึงเจ็ดคนมันบ่ธรรมดาเด้ญาติโยม อืมบ่ธรรมดาเด้แปลว่า
คืองวดนี้คืองวดนี้มื้อนี้ได้แค่เลข สองสองชุด
เออเออตัวที่มันตรงกันเดี๋ยวเฮาเบิ่งอีกก่อนนี่เฮาเบิ่งอีกก่อน
ครับ
ตัวที่มันตรงกัน
ได้เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามนะครับ
เออแม่นหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกก็ตรงกันเด้นี่
คือเอาเอาสถิติ
เออ
ที่จับถูก
เออเอาที่
จับได้เลขตัวนี้หลายกว่าหมู่เด้อพี่น้องอย่า
<coughs> แม่นแม่นแม่นให้ให้เฮาเบิ่งตัวนี้เอาเออ
อย่าสับสนนะครับ อืม
เฮาพิจารณานะพิจารณาเบิ่ง
ครับพิจารณา
อืม ตัวเอาตัวมันตรงกัน
ครับ
คันเฮาจะหมดมันเป็นไปบ่ได้มันบ่ไหวแล้วนี่
แม่นครับ
ที่แน่ๆคือเดี๋ยวนี้อาจารย์ได้คัดออกมาก็คือเจ็ด
<laughs> เออคัดออกมา
เจ็ด หนึ่งศูนย์กับเจ็ดสามแม่นบ่ค่ะ
เออแม่น
อืมชุดนี้เนาะ
แล้วก็เออชุดนี้ก็มีเจ็ดหกนี่เจ็ดหกหกเจ็ดนี่ตัวเก่านี่
อืม
<laughs> ว่าบ่ได้เดะเนาะ
ครับ
เออว่าบ่ได้ตัวนี้ก็ได้
เอาเขียนเจ็ดหกลงนะครับเพราะว่ามันเจ็ดมันมาแห้ง
อืมอืม อืม หกเจ็ดเจ็ดหกนี่เนาะ
อืม ครับ เจ็ดสิมาแห้งอีกนะครับ
อืมนี่เอาสามตัวนี้
นี่คือเลข มีแค่นี้บ่ครับเลขอาจารย์ว่าไปเอามาแต่ไสแหน่มีบ่
แต่ว่า โอ้เอ็นแต่ตัวนี้นี่เพิ่นให้มันจับสองตัวความที่สองคนนี่ มันนี่ไม่ถ่ายศูนย์หกความนี้นี่ เอาต่อนี่เนาะ
ครับ
ศูนย์หก ผู้นี้ได้สองสอง
โอ้ อืม นี่
อันนี้คือชุดแนวทางตัวเลขมันมาจ้ะ
เอา
เออแนวทางตัวเลขแม่น
มันเป็นเลขที่น่าคิดอยู่เด้อ
อืม
ศูนย์หกนี่ก็ได้มาจากแหล่งอื่นก็ คักอยู่ที่ศูนย์หกนี่
บ่
สองสองนี่ก็เป็นเลข ที่สำคัญของวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาผู้ใดได้เบิ่งข่าวบ่ครับ
เออ
ดังอยู่เดะ
อืมดังอยู่เด้อครับ
เออตัวนี้นี่มันมันมันตรงกันแต่ว่าแปลกเดิ ที่สิบเอ็ดกับที่สิบสองนั่นจับต่อกันแต่ว่าได้ตัวเลขตัวเดียวกันแต่ว่าซับกันซื่อๆมันบ่เป็นเรื่องบังเอิญปานนั้นเด้
ครับ
ในพิจารณามึงนี่ตัวนี้มันสำคัญอยู่นี่
ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเลขแปดแปดมันออกมันออกได้อยู่บ่แปดแปด
โอ้ย
อืม โอ้เลข
ออกได้
เลข
ออกได้ไหมเด้อาจารย์
ฝันเนาะบัด
ฝันว่าเลขออกแปดแปดแม่งโอ้ว่าน้อง
เลขฝันเนาะบัด
เออเลขฝันนั่นเนี่ย
อืม
ฟันบาเลขออกแปดแปดด้วยค่ะ
เออฝันว่าเลขออกแปดแปดแหม เนาะมันก็จะเป็นไปได้เนาะบัดนี้วะ
เขียนลงน้ำในอาจารย์แปดแปด
อืม อืมใช่ดิติ
ห่วย
เลขฝัน
เลขฝันติ
เขียนคำว่าฝันนำ
เขียนน้ำฝันพร้อมเนาะ
แม่น
ช็อตเด็ดอยู่นี่ล่ะอยู่ฝันนี่ล่ะค่ะ
อืม
อืม
ฝันออกแปดแปดนี่
อืมทันแปดแปด
แปดแปด
อืม
นี่แหละร่วมกันอยู่กระดาษแผ่นนี้เนาะ
อืม
หลวงพี่ฝันว่าเลขออกแปดแปดที่ค่ะเมื่อคืนนี่
อืมอืมอืม
ฮะฝันว่าออกคุณจง
อืมอยากลุกออกมาเลยก็ได้
เขียนสนิเนาะ อยากสนิเนาะ
ค่ะ
เอาเขียนไม้บ่านี่
เขียนแยกเลยจ้ะ
อืม
เออเขียนสนิ
อันนี้เอาออก
เขียนแยก
เออเออตัวนี้ออกแล้วเนาะเออตัวนี้ออก
พี่น้องตาไล่แล้วเดี๋ยวนี้
แม่น
อืม
ว่าอันนี้คืออธิบาย
<laughs> ยังไม่
อืม
มาบัดนี้สิ
อธิบาย
อธิบายแล้วบัดนี้
ลอกตัวที่สิลงทุนที่บัดนี้
เออเออ
จะ
มานี่ยก
ค่ะ
เป็น
เอาตัวที่จะลงทุนให้กับ
ชุดสรุป
ยกยอดออกมา
เอฟ ซี
วัน
บาด
โทษเด้ออาจารย์โทษเด้อให้ผมดึงออกมาพี่นะ
หนึ่งเออ
เอา
อืม
ชุดสรุปพี่น้องบาดนี้
อืม
แต่ว่าบางหนึ่งเนี่ยต้นตะเคียนบอกตัวนี้ที่นี่ ต้นตะเคียนตรงหน้าเพื่อน
อืมหลวงพี่เพิ่น
บ่งวดที่ผ่านมาน่ะ
เออ บอนี่ไป
เพิ่น
บาง
โอ้
เอา
หนึ่งน่ะ
หัวเลขต้นตะเคียนเอามา
เออ
เขียนว่าย่า
บางเรื่องหัน
เขียนเขียนลง
เออ
ตะเคียน
ให้เลย
เอามาร่วมกันรวด
ต้นตะเคียนเนาะ
หญ้าตะเคียนร่วมกัน
อืม
เขียนร่วมลงไปเลย
ไว้เลย
ย่าตะเคียนบ่
ครับ
ครับ ให้มันอยู่ในแผ่นเดียวกันนะ
นี่คือเลขญาตะเคียนนะครับย่าตะเคียนอาจารย์กำลังเขียนอยู่นะครับ เพราะว่าอาจารย์เคยไปได้จากญาตะเคียนมากงวดนั้นหนึ่งหาสาม
อืม งวด เออแม่น
อืม เข้าหาสาม
นี่เนาะ
นะครับ มือนี่แปลมาไม่ไม่ห่อนๆนี่ครับ
เออ
ได้ห้าเจ็ดสี่ กับ
กับห้าหก
กับห้าหกนี่มันบอกเขาญาตะเคียนที่แปลมาห่อนๆมือนี่
เออ เออแปลมาเมื่อนี่
ครับ
มาเดี๋ยวนี้
เออมาเด่นๆนี่
ครับ อืม
บัดนี้เอา
เขียนเลขฝัน
เอาต่อไปเป็น
เลข
ฝัน
เลข
ฝันจ้าฝันก่อนก็ได้
เนาะ
เป็นเลขฝันต่อไปเป็นเลขฝันนะครับ
ฝัน
บาดนี้มีฝันตืมอีก
อืมฝัน
ครับ
บัดนี้เขาจะลงมาในเลขกันเสียงไทายเนาะ
เลขเสียงทายปิงปอง
ค่ะ
เลขปิงปอง
เลขปิงปอง เอาร่วมกันอยังนี้ทั้งหมดทั้งมวลสามเลขพี่น้อง
อืม
เลขญาตะเคียน แล้วก็เลขฝัน
เลขปิงปอง
แล้วก็เลขปิงปอง
อืม
ตามนี้นะครับ
ตั้งแต่จะบอกว่าตอนได้ ตั้งแต่เนาะ
ไปก็ได้ครับกระดาษกว้างอยู่ พี่น้องได้เห็นชัดๆครับ
ต่อลงมาเลยอาจารย์
ครับ
ประมาณเนาะ
ครับ
บัดนี้เลขสองตัวบัดนี้เนาะ
ศูนย์หก ศูนย์หกกับสองสอง
ครับ
อืม
เจ็ดสามหกเจ็ด
อืม ศูนย์หกนี่เราบอก
โอเคครับ
อันเดศูนย์หกก็ได้
อืมนี่เราสนุก
นี่คือเลข
นี่นะเนาะสรุปเลยนี่
ค่ะ เนี่ย
สรุป
อืม
นะครับชุดสรุป
อืม
เขียนวันที่ลงน้ำในหลวงพี่
อืม
วันที่สิ
เบอร์โทรพร้อม
เบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรด้วยครับ
อืม
เปิดตัวพระอาจารย์นะ
วันที่
เขียนอยู่ทั้งเทิงคุณเป็นหยัง
นี่แหละถูกต้องแล้วด้วย
เงาไหม
วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบห้า
ที่
หนึ่ง
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
กันยา
เขียนวันที่
เอาเขียน
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งกันยาไหมคะ
หนึ่งกันยา
เอางวดวันที่หนึ่งเด้อ
มาเทิร์นที่หนึ่ง
อืม หนึ่งกย หกหก
เบอร์จำมาเลย มาก่อนเบอร์โทร
ไปบ่แล้วตัวนี้ข้อยได้เขียนอีกตัวนี้
อืม <laughs> ว่า
อืมอันไหนฟังเด้อ
อืม
สัญญาณบ่ชัดบ่ครับ
พอยห้าอ่านดูพอยห้า อ่านเลย
เอาสำหรับแนวทางตัวเลข
อืม
พระอาจารย์หมูก็แล้วกันเนาะย่าตะเคียน ห้าเจ็ดสี่ แล้วก็ห้าหกเลขฝันพระอาจารย์แปดแปดนะครับ เลขปิงปองที่ไม่ออกไม่ตนทั้งหลายมาอยู่นี่ยี่สิบคนนะครับจับได้เลขอยู่แค่สองชุด
ห้าหกเจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์หกสองสองเจ็ดสามหกเจ็ดมีแค่นี้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด
ได้ยินบ่ครับบาดนี้ พ่อแคปหน้าจอได้อยุที่
พิจารณามันเนาะ ถ้ามันมัน
ครับ เนี่ยครับเพราะว่ากล้องหลายตัวพี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยนะครับนี่คือชุดสรุป ทั้งสองสามหนึ่งสองสามอยู่ในนี้นะครับ
อืม
สามหม่องสามทีสามอาจารย์ก็แล้วกันทั้งเลขฝันเลขปิงปองเลขญาตะเคียนอาจารย์เราบุกป่าด้านด้นไปขอมาให้
อืม
สดสดร้อนๆเลยครับญาตะเคียนนี่ครับ
เออ
งวดห้าสามบ่ครับเขา
เออเข้าหาสาม
ครับ งวดห้าสามเขาตรงๆเลยงวดนี้
เออเข้าตรง
คิดว่าห้าเจ็ดสี่กับห้าหก
ๆคิดไว้ในใจที่ว่าโอ้เอาสามตัวสองตัวว่ามื้อนี้เพิ่นก็เลยให้สามตัวมา
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันไปขออยู่อั่นโบสถ์ตรงนี้ โบสถ์เก่า
โอ้บทเก่า
อืมโบสถ์เก่านี่
ครับสองหม่องตัวนั้นญาตะเคียนกับบท
เออสองหม้องสองหม้องอืมแม่น
ตัวเลขหลายๆอยู่ในนี่อาจารย์มักตัวใดค่ะเป็นพิเศษบ่
อืม
มักเป็นพิเศษบ่คันมักเป็นพิเศษกับ
วงกลม
วงกลมให้เนี่ยเป็นหยังค่ะเพื่อว่าผู้เพิ่นทุนหน่อยจังซี่ไหมคะ
อืม
วงกลม
วงกลมเลข
คัน
จะมีตัวเน้นนะครับ
อืมคันมักของยาตะเคียนกับวงกลมยา
อ่าชุด
มักตัวนี้นะ
ตะเคียน
วงกลม
โอ
อืม้
โอ้แล้วมักอันเจ็ด หนึ่งศูนย์พี่น้อง
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
จ้ะแล้วสองตัวเด้อค่ะสองตัวเด้อ
ลองตัวตัวนี้เท่านี้เนาะ
เขาเรียก
ตะเคียน
ย่าตะเคียน
โอ้เลขตะเคียนโอ
อืมตะเคียน้
สองตัวเจ็ด
เอานั่นครับเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สี่
สี่
อืม
ศูนย์
จ้ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์กับเจ็ดสี่วงกลมให้แล้วนะครับ
อืม อืม
จ้ะ
ตกมัดตกเอา
นั่นนะครับ
อืม
มักบ่ครับ มักน้ำพระอาจารย์ก็เอาเด้อนะครับ แม่นอยู่เด้บ่ธรรมดานะครับ
เคยมีประวัติอยู่บ่
มีประวัติตั้งแต่เรียกรถเราก็ยังออกเนาะแตกสามตัวคน
อืมดูออก
เลขรถแตก
ออกออกคักออกแนวไปล่ะ
ครับ
แตกสามตัวเลยเนาะ
เอาพี่น้องแล้วไปขอถ่ายรูปเอามาถ่ายอย่างน้อย
เออ
เอายกไปเลยก็ได้รัดมานี่เขียนแล้ว
เออเอายกไปเลยเด้อเอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเกตูเบิ่งจะ
เอาเลยอืมเอาเลยเออ
ตายเลยครับ
ข้าวก่อน
เออเอา
เอาพี่น้องเกตูแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้า
อืมอืมเอา
ขอเห็นแก่
จอเอา
อืม
ตัวยังน้อยนะเด้อ
อืมเอา
อืมเพราะว่าเจตูบ่ได้เขียนน้ำเพิ่น
เอาพี่น้องตัวใหญ่แล้วกันตัวใหญ่แล้วนะ
อ้าวเอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับตัววงกลมของทางพระอาจารย์หมูเนาะค่ะทางพระอาจารย์หมูวงกลมให้ก็คือเจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะจ้ะสามตัวค่ะสองตัววงกลมให้ก็คือเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาสามตัวแตกค่ะพี่น้องสามตัวแตกมักน้ำเพลินกับจัดเด้อพี่น้องเด้อขัดก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะสำหรับตัวเลขฟังฟังเพิ่นอ่านให้ฟังเอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องคะเจ๊ตู่ก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้เขียนให้เนาะค่ะเนาะซึ่งว่ารถจอดอยู่ไกลแห้งพี่น้องบ่ได้ย่างไปปากกาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเตรียมพร้อมมานึกว่ามันได้ปากกาได้แต่สมุดเนาะค่ะเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะจ้ะเนาะเจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่สำหรับตัววงกลมเนาะค่ะเนาะเอารวยๆกันทุกท่านจ้าพี่น้องเอ้ย